โอเค
เอาไงดีเอาสบตากันก่อนหนึ่งที
หนึ่ง พวกเรา S to the N Duo
S to the N come back round 2 นะครับ
โอ
เอ้ ไม่เจอกันนานเลยนะพวกเรา นานไหม อะไรนะ โห ฟังไม่ออกเลย ไปไหนมา เพิ่งมาจากตึก
อ่า
สกายเพิ่งมาจากตึก นานี้มาจากบ้าน อะไรนะ อันนั้นภาพเก่าปีที่แล้ว ฉายซ้ำมาอีกรอบใช่ไหม
ฮะ เหรอเหรอ
<laughs> ใจเย็นนะ
อยากจะรู้อยากจะอัปเดตว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ครับก็ผลงานช่วงนี้ก็ มูเตเลิฟทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็เดี๋ยว ก็น่าจะใกล้ on เร็วๆนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวก็รอติดตามผลงานใหม่ๆอีกเดี๋ยวก็ได้น่าจะได้เจอกันอีกบ่อยๆแล้วเดี๋ยวรอดูว่าพวกเราจะมีอะไรปล่อยออกมาเรื่อยๆครับใช่
ครับ เฮ้ยพรุ่งนี้เรามีรายการ
คุณพระช่วยใช่ไหม
ใช่ไหมใช่คุณพระช่วยพรุ่งนี้
คุณพระช่วยตอน 10 โมงแล้วก็ ล้นฟีด
หลนฟรีเฮ้ยวันเดียวกันเลย
อะไรนะ
เฮ้ยคนละวัน
วันเดียวกัน
เอาวันเดียวกัน
เออ
ครับแล้วก็เนี่ยแหละก็เดี๋ยวมีซีรีส์ก็เดี๋ยวผมก็เปิดกล้องแล้วแล้วเดี๋ยว
ใช่
ปลายปีก็เดี๋ยวเรื่องนึง
อ่า
ใช่แต่ว่าโอ๊ยได้ข่าวว่าช่วงนี้งานอดิเรกคุณนี่ทำอาหารอยู่นะ
ใช่
อะไรนะ เมนูเยอะเลยนานี้ชอบทำกะเพรา
อะไรนะครับ เอ้า โหใหญ่ขนาดนี้ โหเราจะมันจะขาดความแบบไม่อร่อยเลยนะถ้าเราขาดรสดีไป
ใช่
ใช่แล้วต้องเป็นรสดีมายสูตรใหม่ด้วยนะครับ
เพราะว่าลดเกลือไปถึง
15%
เออ
โอ้โห
แล้วทำให้รสชาติเนี่ยนุ่มนวล
กลมกล่อมอร่อย
ใช่กลิ่นยังหอมแบบอร่อยเหมือนเดิม
หอมพริกไทยหอมกระเทียม
ใช่แต่ได้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นโอ้
ใช่ หอมหมูด้วย
โหพูดขนาดนี้เดี๋ยวรีบไปซื้อละ
รีบไปซื้อทำไมมันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วคุณนานี้
ก็ผมใช้จนหมดแล้วไงคุณ
อ๋อมันหมดแล้ว
มันอร่อยจนผมใช้หมดอ่ะ
อ๋อของมันต้องมี
ถูกขาดไม่ได้นะ
โอ้โห นี่ยิ่งลดเกลือด้วยที่เข้าทางพวกเราอะนะเพราะพวกเรา
ใช่ สายสุขภาพหน่อยครับ
ใช่ หน้าบวมแล้วแหละแบบถ้ากินโซเดียมเยอะอันนี้ลดเกลือไป 15% นี่คือแบบโอ้
กินเยอะใช่
ตอบโจทย์
ครับ ครับ ผม
S to the N เลย
ถูกต้อง
ครับเชิญครับขอโทษครับ
เมาเพลินกำลังฟังว่าเอ๊แบบรสดีมายอะไรยังไง
โอ้
ครับ
แต่เมื่อกี้พูดแล้วว่าลดเกลือ 15% ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคนที่ไม่เคยชิมอ่ะอาจจะนึกรสชาติไม่ออกว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะพอลดเกลือแล้วมันจะอร่อยเหมือนเดิมไหมนะคะ
ครับ
จะบอกว่ารสชาติเขามีความนุ่มนวลใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เออเค็มน้อยด้วยนะคะ แล้วก็เวลาปรุงกับอะไร อร่อยทุกเมนูเลยไหมคะ
อร่อยทุกเมน
อร่อยหมด
ู
เออขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ครับ
อร่อยทุกเมนูจริงๆนะคะ อ่ะทีนี้ อย่างที่เราได้เกริ่นๆกันไปเนอะว่าแบบถามว่าปกติทำอาหารไหมชอบเมนูอะไร จริงๆอ่ะแฟนๆด้านล่างเขาอ่ะมีการแบบเขียน create เมนูให้กับเราทั้งสองคนด้วย ทั้งสกายทั้งนาดีเอออยากรู้ว่ามีใครแบบทายได้ตรงใจสองคนนี้บ้าง สกายเราชอบเมนูไหนที่สุดคะปกติเวลาทำอาหารหรือว่าสิ่งที่เราชอบทาน เมนูไหน เฮ้ยกะเพราเลยเหรอ
อะไรก็ได้เลยใช่ไหม
อะไรก็ได้ ที่สามารถปรุงรสด้วยรสดีมาย
อ่างั้นให้นานี้ตอบก่อน
แต่ผมถ้าแบบ first แรกเลยคือก็กะเพรา
เอาก็เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลย
ใช่ ใช
โอ้โห
่
เอาสรุปเราชอบเหมือนกันเหรอ
ปกติกินด้วยกันบ่อยครับไอเมนู
อ๋อ กินกะเพรา
ใช่
กินกะเพราด้วยกันบ่อย
เอาผมเอาไข่ตุ๋นแล้วกันผมเอาไข่ตุ๋น
เอ้า
อ๋อ
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
เอาสรุปไม่เหมือนสรุปไม่เหมือนอ่ะไหนใครทายว่านานิชอบทานกะเพรายกมือค่ะใครเขียนลงไปว่าเป็นกะเพรา
เอาไม่มีเลย
เฮ้ย
ไม่มีเลย
เต็มเลย
โอ้เดาผิดกันหมดเลย
โอ้โห
เออแล้วใครเขียนว่าสกายชอบไข่ตุ๋นยกมือ
อ๋อ
อ่ะทีนี้ไม่มีของจริง
หนักกว่าเดิมโอ้โหพันกว่าคน ไม่มีใครถูกสักคนโอ้โห
ล้นหลามเลยทีเดียวนะคะอ่ะโอเคงั้นก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมสนุกๆนะคะอยากจะถามทั้งสองคนว่าสกายและนานีอ่ะเรารู้ใจกันแค่ไหนรู้ใจถึงระดับที่ว่าแค่มองตาเราก็รู้ใจกันเลยไหม
ตายละ โอ้โห อาจจะไม่
โอ้โห อาจจะไม่เลยเหรอ
อาจจะมีบางอันที่ได้อะ
อ่
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่มันจะแบบมันจะมีบางข้อที่แบบยังเหนือความคาดหมายอยู่ผมว่า
า อ่าก็มีบ้างก็มีบ้าง
ต้องลองดู
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมีเกมให้สกายแล้วก็นานีนะคะ ร่วมสนุกกัน ทีนี้เราสองคนต้องเป็นคู่แข่งกันแล้ว เราอยากจะบอกอะไรถึงฝ่ายตรงข้ามคะ
อ่า
S to the N หักกันวันนี้
ไม่ได้ผมไม่ให้อะไรมาทำลายความสัมพันธ์
เออ
ผมไม่มีทางพังทั้งนั้น
อ้าว ไหนบอกแข่งกัน S to the N หักกันเฉพาะเกมนี้
ก็ได้อ่ะก็ได้นิดนึงนิดนึงโอเคครับ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ชุบ
จบอ่า
โอเค
คุณนานี้ชนะคุณนานี้เริ่มก่อน
ชนะ ทายก่อนทายก่อนเริ่มก่อนนะคะ
อ่าผมเริ่มก่อน มาครับ
งั้นเดี๋ยวจะถามสกายเนอะเดี๋ยวเราจะมีคนละสามคำถามเดี๋ยวเราจะสลับกันนะคะ
ครับ
ครับ
อ่ะถามสกายก่อนค่ะ เนื้อสัตว์ที่สกายชอบทานเป็นเมนูกระเพรามากที่สุดคืออะไร
เอาให้ผมเดาของสกายใช่ไหม
ใช่ก็คือสกายคิดว่าแบบคำตอบของเราคืออะไรแล้วนานี้อ่ะทาย
อ๋อ ได้ครับ
เออแล้วเดี๋ยวเราจะให้พูดพร้อมกันเลยถ้าแบบปึ้งปังปึ้งปังคำตอบตรงกันนานี้ได้หนึ่งคะแนน
ได้ครับ อ่า
นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะตอบนะคะทุกคนสองคนนี้หันหน้าเข้าหากันนิดนึงค่ะแล้วเราต้องมองตากันเออ
อ๋อ คุยกันก่อน
เออคุยกันก่อนคุยกันแบบเชื่อม
ว่า
ห้ามห้ามแกล้งกัน
จิต
แกล้งยังไง
ห้ามตอบแบบว่าเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนคิดไปแล้ว
เออโอเคมา
เอออ่ะ
คิดไป
พร้อม
มีคิดไว้
แล้ว
ตอบครับ
แล้ว
แต่คุณอาจจะคาดไม่ถึง
เอ้ย
มาค่ะ
อย่าลึกเกินดิ
<laughs> ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก
โอเค
ตายแล้วลุ้นมากนะคะต้องทวนคำถามไหมไม่
ไม่
ไม่
ต้องแล้วนะ
ต้องครับ
ต้องทวนครับ
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามตอบค่ะ
ปลาแซลมอน
เนื้อ
อ่า
ปกติสั่งเนื้อตลอด
แล้วทำไมรอบนี้มาแซลมอน
ไม่ก็กะเพราร้านกะเพราปกติเขาไม่ค่อยมีกะเพราแซลมอน
อ๋อ
แต่จริงๆเป็นคนชอบกินกะเพรากับแซลมอน
อ๋
อ่า
แต่ว่า
อ
ไม่เคยแบบกินกะเพราแซลมอนด้วยกันเพราะว่าร้านส่วนใหญ่มันจะมีแค่แบบเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่
อ่าเพราะฉะนั้นเอาตามหลักการใช้ชีวิตผมชนะ
อ๋อหาทานง่ายๆคือ ง่ายๆเออ
เออชนะไปเลยจ้า
เราเล่นเราเล่นนะสกายชนะสกายชนะ
อ่าโอเคค่ะงั้นตอนนี้
ได้ ได้ ได้เลย
ยังมีอีกสองคำถาม
เนื้อแซลมอน
ยังมีอีกสองคำถาม
ครับ
อ่ะตอนนี้ศูนย์คะแนนก่อนนะคะนานี้ยังไม่ได้คะแนนอ่ะมาถึงคำถามข้อที่สองค่ะรสชาติที่สกายชอบทานคือ
เอาผมส่งคะแนนอยู่ ได้ครับ
โอ้
รสชาติอะไร
คือ มีมากกว่าหนึ่งรสได้ไหมหรือเอาแค่รสที่ชอบที่สุดเลย
เอาที่ชอบที่สุดรสเดียวพอเพราะว่าถ้าแค่รสเดียวก็ยากแล้ว
โอเค
ถ้าสองสามรสนี่ <laughs> เริ่มแบบเอ๊ะอะไรดี โอเคอ่ะมองตากันก่อน คิดได้ยังคะ
ได้ละ
ได้แล้วนะ ทำไมดูไม่ค่อยมั่นใจ
อ้าวมา
อ่ะ
มาถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามตอบค่ะ
รสดีไหม
รสดี
เอ้
อ้าวผิด
ยเอาปรบมือ
ผิด อ้าวผมตอบรสดีไหมเขาตอบรสดี
อ้าวจริงเหรอไม่มีคำว่าไม่เหรอเราพูดเบาหรือเปล่าคำว่าไม่
เอ้า ไม่ ลมหายใจผมไปกับหัวเราะพอดี
โอ
เออแต่จริงๆตอบ้ว่า
รสดีเมื่อกี้มันรสดี
เออให้ไหมคะให้คะแนนไหมคะ
อ๋อเมื่อกี้ผมแบบ
ให้
อ่าเห็นปะเรา
กำลังจะพูดใช่ไหมเมื่อกี้แบบรสดีครับ
ใช่ รสดี รสดีไหม
เออเสียงมันหายไปก่อน
อ่
ครับผม
โอเคอ่ะถือว่านานีได้หนึ่งคะแนนแล้วนะคะปรบมือ
า
1คะแนนคำถามข้อสุดท้ายค่ะ
มา
ผักที่สกายจะใส่ลงในเมนูกะเพรา
ผักเหรอครับ
คืออะไรผั
โอ
กลอง้นึกก่อนว่าปกติกะเพราอ่ะเขาใส่ผักอะไรลงไปบ้างมีอะไรไหม
กะเพราครับ
กะเพราจ้ะกะเพรามีอยู่แล้วแต่ว่านอกเหนือจากใบกะเพรา
ใช่
เขาก็จะแบบมี add on พวกผักเพิ่มติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้ยอันนี้เครียดเลยเคร่งเครียดมาก ปกติเรากินกะเพรามีใส่ผักเพิ่มไหมคะนอกจากใบกะเพรา
ไม่เลย
ไม่ใส่ครับ
ไม่เลย
เอาเป็นเครื่องเทศอะเครื่องเทศที่อยู่ในนั้น
เอาอ่ะได้อ่ะได้
เอาเครื่องเทศน่าจะง่ายกว่า
อ่ะได้
เครื่องเทศ
เครื่องเทศที่อยู่ในกะเพราที่ใส่เพิ่มไปนอกจากใบกะเพราแล้วก็รสดีมาย
เออ
มีอย่างอื่น
โอเคนะโอเคนะอ่ะคิดได้ยังคะ
ลองดูลองดู
ลองดูสบตากันหนึ่งทีถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามตอบค่ะ
พริกไทยอ้าว
รสดี
ก็เมื่อกี้บอกว่านอกจากรสดีไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าจริงๆรสดีมีครบแล้วครับทั้งพริก
เออเอา
กระเทียมหมู
เออเขามาแบบเหนือชั้นโอ้โห
เออ เออ เออ
เอาละสิยังไงดีเท่ากับว่าคำตอบนี้ยังไม่ถูกสรุปโดยรวมหน้านี้ได้หนึ่งคะแน
แพ้ครับ
ว้าวเยอะจัง
น <laughs> อันนี้คืออะไรจากใจเยอะจังหนึ่งคะแนน
ใช่ครับ
ได้หนึ่งคะแนน
โอเค
ดูท่าผมจะได้ศูนย์แล้วล่ะ ดูทรงละ
ยังไงดีเอ้ยแต่เราได้เล่นรอบแรกมาก่อนแล้ว
ไม่ผมตอบเรื่องจริงมา ถามได้เลยครับ
โอเค <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเราสลับกันบ้างนะคะรอบนี้สกายจะเป็นคนทายเนอะแล้วก็นานิเป็นคนตอบนะคะคำถามข้อแรกเนื้อสัตว์ที่นานิชอบ
ครับ
ทำไมเราถอยไปเรื่อยๆ
ทานเป็นกระเพรามากที่สุดคือเนื้อสัตว์อะไร
ไอ้นะครับเนื้อสัตว์ที่
ใช่เนื้อสัตว์ที่ชอบทานเป็นเมนูกะเพรา เออเนื้อสัตว์อะไรนะคะติ๊กตอกติ๊กตอก
โอ้ spoil
เมื่อกี้ เราตอบไม่ถูกกันนะเออตอบไม่ตรงกัน รอบนี้จะตรงไหมคิดว่าจะตรงไหม
ไม่แน่ใจละ
เอออ่ะมาได้คำตอบหรือยังคะ
ได้คำตอบแล้วครับ
ได้คำตอบแล้วถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามตอบค่ะ
เนื้อ
เนื้
เออ
เออ
ทำไม
อที่มีเดียมแรอีกทีนึง เขาตอบไม่ครบ
แต่เนื้อก็คือเนื้อ ใช่ไหมครับ
เราเล่นเราเล่นอ่ะหนึ่งคะแนน
เออถือว่าได้ไหมอ่ะได้
เออก็
ได้
ไหม
คือได้นะคะสกายได้หนึ่งคะแนนเอาปรบมืออันนี้ถือว่าตรงนะคะแต่ว่าเมื่อกี้แบบตอนตอบเสียงมันยันยานยังไงก็ไม่รู้เออมีแบบทิ้งช่วง
ได้ได้ได้ครับได้ ครับ ครับ
นะคะโอเคอ่ะคำถามข้อที่สองค่ะรสชาติที่นานิชอบที่สุดคือรสชาติอะไร
คือรสดีอ่ะรสดีอ่ะชอบอยู่แล้วแต่ว่าเรา
แล้ว เออ แล้วยังไงคะ
เอาช้อยรสดีออกไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป
อ่า
เผ็ดเปรี้ยวหวานอะไรมาให้หมด
เออมาให้หมดด้วย
มากกว่าหนึ่งเหรอ
ไม่เลือกให้
อันเดียวนะอันเดียวนะ
ใช่ใช่
อันเดียวอันเดียวได้คำตอบกันหรือยังคะ
ได้ไหมครับ
อ่ะได้ครับ
ได้แล้วพร้อมนะหนึ่งสองสามตอบค่ะ
เขียวหวาน
หวานเฮ้ย
เออ
ไม่ เขาแอบ
เอ้า
เออ
ถูกเลย
เขาแอบ เขา หวาน
อ้าว VAR VAR ขอดูภาพช้าหน่อย
มีภาพช้าด้วย ถือว่าได้ไหมคะ เฮ้ยทำไมส่งมาตรฐานแบบนี้
เออ
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
โห โหพวกเธอไม่กลมกล่อมเลยอ่ะ
<laughs>
นี่มันเค็มโดดเปรี้ยวโดดหวานโดดนะเธอไม่กลมกล่อมเลยอ่ะ
ได้ยังไงนะคะเท่ากับว่าแฟนคลับเขาโหวตมาแล้วว่า
ให้ครึ่งคะแนน ไม่ด้วย
ให้ด้วย
ใจร้ายจัง
ได้หรือไม่ได้ครับ ไม่ได้อ้าว
ไม่ได้ มติเป็นเอกฉันท์นะคะ
อ่า
ไอ้แยก
ไม่เป็นไร
เท่ากับว่า
แพ้
ยังไงตอนนี้ก็ไม่แพ้แล้ว
เสมอกันอยู่เสมอกันอยู่นะคะ
เสมอกันอยู่
ครับ
เราจะวัดกันที่ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย ตัดสินเลย
มา
มา
คำถามค่ะผักที่นานิจะใส่ลงในเมนูกระเพรา
โอ้
นั่นก็คือ
พร้อมตอบไหม
เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเองนะคะ
พร้อมเลยเหรอ ที่นอกจากใบกะเพรา
นอกจากใบกะเพรา
นอกจากรสดี
เอามาสักผักหนึ่งก็ได้ ที่แบบเราเคยเห็นผ่านหูผ่านตาเคยกิน
กลัวมันจะตอบแบบผักพื้นเมืองภาคเหนือ
advance มากใครจะตอบถูกอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะได้
พร้อมนั้น1 2 3ตอบค่ะ
อืม
หมู
เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้
ไม่ใส่
เอาอย่าง
เอ้ย ผม
ตรงไหม
สกายเขาขี้โกงอะครับ
ฮะ
ยังไงดีอีกแล้วเหรอ
เขาใช้วิธีเดิมเลย
หรอ
ครับ
แล้วเรามีความคิดเห็นว่ายังไงเราควรให้คะแนนเขาไหมหรือยังไง
ถ้าคนโกงเราควรปรับแพ้
หรอ
ครับ
แฟนคลับเห็นด้วยไหมคะ ซะงั้นนะคะไม่ได้มีช่วยเหลือสกายแต่อย่างใดเลย
ไม่นุ่มนวลเลย รสดีเขาลดเกลือลง 15% พวกเธอลดอีโก้ที่มีให้นานี้หน่อยได้ไหม
โอ้โห
เอ้ยผมอยู่ในหลักความยุติธรรม
โอ้โห โอ้โหใครๆก็ไม่รักผม
ก็ดูขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยดูสิ
เออใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
รักรัก
เสมอเสมอ
เสมอเสมอเสมอกันครับ
เสมอไม่ได้
ไม่
อ้าว
เพราะว่าเราจะมีบทลงโทษน่ารักน่ารักให้กับคนแพ้
ได้
อ้าว
ดังนั้นจะให้ใครชนะ ยังไง
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
แพ้สองคน
แพ้หมดเลย
ก็คือแพ้โอเค
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับคนแพ้สองคนหน่อยค่ะ
อ่ะ เย่ S to the N come back
เฮ้ โอเคบทลงโทษของคนแพ้นะคะเราจะให้ทำมีมน่ารักน่ารักตามที่คนหนึ่งสั่ง มีมน่ารักน่ารักอะไรก็ได้นานี้ต้องทำตามนะคะเดี๋ยวเราจะแบบทีละคน เดี๋ยวยังไงดีนานี้
ฮะ
นี่ไงผลของการแพ้ทั้งคู่
ทำหน้าร้อน
ร้อนอยู่แล้ว
เอาอันนั้นที่คุณให้ผมทำอ่ะไอ อาบากอสอะไรน่ะ
นกกระบาทอสเหรอ
เออนกอาบากอสนกอาบากอส
นกกระบาทอส
เป็นสายลับก่อน
เอาอย่าง
โอเค
โอเคพร้อมนะ
นกอาบากอสสายลับ โอ้อันนี้ตัวลูกปะเนี่ยมันไม่แรงเลย
ตัวลูกอะเป็นตัวเล็กไง
เป็นตัวลูกเหรอ
ตัวเล็ก
แล้วมีเมื่อกี้แฟนคลับก็คือถือมือถือไม่พักเลย
ใช
เมมเต็มก็ไม่กลัวนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะว่อนไปทั่วโซเชียลแล้วมีเมื่อกี้
่ ใช่ครับฝากแชร์กันด้วยครับ
อะไรนะมีอย่างนี้ด้วย
ครับ
อ่ะโอเคตาสกายบ้างเมื่อกี้เขาก็คิดให้เราแบบอ่อนโยนอยู่นะ สกายเอาแบบโหดๆเลยไหมให้นานี้แบบโหดๆเลยไหม
โหดโหด โหดโหดเลยเหรอ เอาอะไรดี เอามันทำคนเดียวไม่ได้อะดิ เอา ทำไมอ่ะ เอางั้นเอาอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวมันทำคนเดียวไม่ได้
อะไร เอาอะไร
เราทำเป็น นานิสายลับไป
โหยากเลยนะนี่สาย
สายลับต้องทำท่าไหน ยังไง มือไม้ต้องไปอยู่ตรงไหน
เขาแบบแบดแบดโมโหคิ้วขมวดชนกัน ห้ามยิ้มตาดุ เอาแบบพระบิดาเข้าสิง นี่หรือ นกอัลบาทรอสที่อยู่สยาม
เรียบร้อย
อ้าวจบแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเคถือว่ามีมทั้งสองคนผ่านไหมคะ งั้นขอเสียงปรบมือให้กับมีมของทั้งสองคนหน่อยค่ะ
เอาเลยครับ
โอ้โห ทำงานกันหนักมากนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ฝากผลงานกันหน่อย หัวเราะเลย หัวเราะเลย ยังไงดี ฝากไหมฝากไหมยังไง
อะไรนะครับ อ๋อ ยังไม่หายร้อนเลย
ยังไม่หายร้อนเลย
งั้นให้สกายคุย ฮะ
อ้าวแล้วที่อยู่ในมือไม่ใช่เหรอ ฮะ ฮะ เรา
อ๋อ
เสียงเริ่มแหบนะเรา
สกายเล่า
เป็นความลับครับ
เป็นความลับนะครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวสกายมีอะไรมาให้ดูครับเดี๋ยวรอดูเลยครับ ใช่ <laughs> อะไรนะครับ ไม่รู้ไม่รู้
ไปแค่สองคนไม่น่ามีความสามารถในการถ่าย
เออใช่
คิดถึงลูกๆไหมคิดถึงสมาเนียวหน้าไหม
คิดถึง
จบแล้วเหรอ
อ่ะเราฝากผลงานดีกว่า
ครับ ฝากไปแล้ว
ฝากรสดีมายด์ ใช่ ให้ทุกคนใครที่ที่บ้านหมดแล้วนะครับ อย่าลืมซื้อเติมเข้าไปที่บ้านด้วย
ใช่หรือใครมาที่นี่ก็มีโซนนี่ DIY ด้วย
ใช่เรามา DIY กัน
ใช่ครับ
ครับ
เยอะมาก
โอเคค่ะก็
มาร่วมสนุกกันได้
ฝากติดตามผลงานกันเยอะๆนะคะ แต่เชื่อว่าติดตามกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคอ่ะงั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสกายนานิ โอ้โห ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่ามาสร้างความสุขให้กับพวกเราทุกคน แต่ว่าทั้งสอง